ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามกันชม
แล้วหวังว่าจะไปเก็บเงินกู้ท่านผู้ชมครับ
จะหนีกูไปไหน
ได้แล้ว ตามมันไป โอ้ย คุณป้าครับ เสียงไอ้อาโวยวายใครอะ โอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยไปดูนี่ทำอะไรกัน โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วน้อง
ในเมื่อมึงไม่มีทางรอด
เฮ้ย คนล้มแล้วพวกมึงยังฆ่าไม่มีสัจธรรมความเป็นมนุษย์หลีกทางให้กูเถอะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึง ถ้าเกิดมึงไม่อยากตายถอยกูไป
มึงนะหากถอยหลีกทางไปซะ
ถ้าเกิดมึงอยากจะเอาตัวมึงเข้ามาขวาง เอาชีวิตมึงเข้ามาแลก
ช่วยเขาไว้ก่อน แหมเก่งซะด้วยนะฮะหายมีแรงเหลือเกิน คุณครับ คุณเป็นอะไรนะฮะโอ้ยโดนเลือดตรงกายหมดเลย ไปหาหมอก่อนไหมคุณ
เดี๋ยวเขาก็ไปรับรางวัลก่อน
เดี๋ยวรับก่อน
ไม่พูดสักเรื่องได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่ให้กับน้องเบลชาตรีนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ใครจะให้น้องเบลก็ให้นะครับ ใครจะให้อ้าวกูก็มีนี่มา วันนี้ขอประทานอภัยนะครับแฟนคลับไม่ได้มา
กราบขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ศิลปินด้านหน้าเวทีนะครับ
เดี๋ยวร้อยหนึ่งมึงเอาคนละครึ่งเหรอ ขอบคุณครับแม่ครับ ขอให้ร่ำรวยนะแม่นะแหมแม่บอกอายหน้าออกกล้องแม่อาย เอาเดี๋ยวรับรางวัลก่อน
ขออนุญาตให้ศิลปินรับรางวัลกันสักครู่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
นะครับ
เอาสิ
ไม่ต้องพูด
ไง
ไอ้เหี้ยกูได้แค่นี้พอแล้วกูเอาแค่นี้พอพวกมึงได้เท่าไหร่เรื่องมึง
คุณครับ
พี่นนท์พี่อย่าเป็นอะไรนะ
คุณครับ เป็นไงบ้าง
เอ
ช่วยพี่ฉันด้วย ช่วยพี่ฉันด้วยนะจ๊ะ
เอ
เพียงแค่ผมเห็นการกระทำมันก็บอกบอกได้ว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคนดี ชีวิตของผมบุญนำพร้อมด้วยน้องสาวที่ชื่อว่าเนินเป็นคนบ้านนอกคอกนาไร้ซึ่งด้วยพ่อขาดด้วยแม่
เดี๋ยวพาไปหาหมอ
ผมรู้ครับพี่ ว่าตอนนี้ร่างกายของผม มันเสียเลือดมากจนแทบทนไม่ไหวแล้ว แต่ผมอยากจะรบกวนพี่อีกสักครั้งได้ไหมครับ
อะไรเลยน้อง
ผมเหลือน้องสาวอยู่คนเดียว
พี่นน
ผมขอฝากน้องสาว เอาไปอยู่ในเรือนชานของพวกคุณท่าน เพราะผมคงไม่มีลมหายใจ ที่จะอยู่เลี้ยงดูน้องสาว โอ้ย
ใจเย็นน้อง
เลย
พี่อานนท์
จะพาไปหาหมอ
พี่ไม่เป็นอะไรหรอก พี่เข้มแข็งไว้สิฉันจะพาพี่ไปหาหมอ พี่จะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้
ชีวิตคนเรานะเด้อ มันรู้เพียงแค่วันเกิด แต่มันไม่รู้ซึ่งด้วยความตาย
พี่นวลกินข้าว
ความตายมันวิ่งเข้ามาหา
ไม่ได้กิน
ใกล้ตัวพี่ซะเหลือเกิน
ทีเนี้ย เดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าเก้าอี้ไหนบ้างที่มันเป็นเป็นของแฟนคลับเทพชาเพราะว่ายังเหลืออีกหลายคนยังไม่มา
หลังจากนี้ ไปอยู่กับคนใจดีทั้งสองคนนี้
พี่อย่าทิ้งฉันไปนะ
หากชาติหน้าบุญมี
พี่อานนท์อย่าทิ้ง
เออใจดี
จองไว้กี่ตัว
ฉันไป
เรา
นะน้อง
เอ๊ะเขาจะเป็นแล้ววะ
จองไว้กี่ตัว
เต็มหมดแล้วอ่ะ
เราคงได้กลับ
พี่อานนท์
เพราะว่า เพราะว่าเขามามาช้าเราไม่รู้ว่าจะให้ต้องนั่งตรงไหน
มาเป็นพี่น้องกัน เดิน
เดียวนู่น
ไอ้เลือกแล้วชิบหาย
ตื่นฉันบอกให้ตื่น
เล่นไม่ถึงชั่วโมงก็ตาย
อานิจาน้ำตานองหน้า
น่าจะอยู่ยังไงอะ
แม่เนิน ซึ่งพี่ชายได้ตายไปต่อหน้า
อย่าทิ้งฉันไป
เอ๊ะ
น่าไม่เหลือใคร
เป็นไงบ้าง
คุณพระ
แล้ว
ว่าไง
ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ตายแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาไปวัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมก็เอามาคุย
ที่มึงช่วยเหลือเมื่อกี้ตายแล้ว เออเออเอาเขาไปไว้ก่อน
เอามันไปก่อน
เดี๋ยวกูเป็นเจ้าภาพให้เอง
มันไม่พอมันไม่พอ
ฮะ
เป็นเจ้าภาพให้
ไอ้เหี้ยรางวัลก็ได้น้อยตายอีก
ลิเกเล่นแค่ชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวมันตายแล้ว
ไม่มันมันต้องอีกสามคน
คุณพระครับ
ว่าไงเอ๊ะ
แต่ก่อนตายเขาสั่งเอาไว้ว่าน้องเขาเนี่ย เป็นคนลำบากเขาไม่มีที่อยู่
สี่คน
ผมว่าควรจะ
น้องเขาผู้หญิงผู้ชายวะ
ค่ะ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง อายุเท่าไหร่
หน้าตาขี้ริ้วขี้เล
อายุเท่าไหร่
อายุประมาณยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบกว่า
ใช่ ผมคิดว่าคนใช้ที่บ้านเราก็มีผมกับอีอีได้คนเดียวสองคนเอาคนที่ไม่เป็นคนใช้ด้วยคนก็ได้ครับ
มาทำความรู้จักกูก่อน
มามามา
หนู หนูชื่ออะไรลูก
เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้
หนูมีชื่อว่าเนินจ้ะ
เนินถ้าเป็นคนใช้กับพี่อะหนูจะไปไหม
แมวอีก แมวหนึ่งตัวลำพา
เออ
ได้จะนั่ง
แล้ว
ให้
ตรงไหน
ก็เดี่ยว
หนูไปอยู่ที่บ้านของพี่เหรอจ๊ะ
กันล่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บ้านพี่หรอกพี่ก็เป็นขี้ข้าเขาเหมือนกัน
อ้าว แล้วพี่จะให้เนินไปอยู่บ้านของใครเขา
อยู่บ้านของคุณพระเขา
แล้วเขาจะอนุญาตหรือเปล่า อยู่ดีๆ พี่ก็มาชวนเนินไป ถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตเนินจะทำยังไง
เขาอนุญาตเขาให้เนินน่ะเข้าไปหาเขาไปคุยกับเขาเลย
มันไม่พอไม่พอ
ลุงคนนี้เหรอจ๊ะ
เนี่ยลุงคนเนี้ยแหละเขาชื่อคุณพาบดินทร์
เรียกกูลุงเลย
เดี่ยวเขาไม่นั่งข้างหลังอยู่แล้วเดี่ยวเขาไม่นั่งข้างหลัง
คุณลุงคะ
เรียกกูลุงตายแล้ว
ไม่เขาเขาจะนั่งเปล่า
กูบอกไงกูเรียกกูลุงเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกกูเรียกพี่
ถ้าเราแก่แล้วจะให้เขาเรียกอะไรนะชิบหาย
สวยไหมวะชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ชื่อเนินครับ
แน่นะ สวัสดีจ้ะ
จองเอาไว้ก็ไม่รู้
เนินไปจ้ะ
เดี๋ยวไปเอาให้
อ้าวเรียกพี่ได้ไหม
ถ้าเรียกไม่ได้ ก็เรียกไอ้เหี้ยไปเลย
เอ๊ะมึงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวบอกคุณหญิงจุลกานะไอ้ชิบหายนี่เจ้า
มึงจะไปบอกทำไมเล่า
เห็นเขาสวยแต่ไม่ได้เดี๋ยวจะบอกคุณหญิงจุลกาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ ห้ามบอกถ้ามึงบอกนะกูจะตัดเงินเดือนมึง ห้ามบอกเออแม่เนิ่นจ๋าเอาอย่างนี้แล้วกัน
โอ้โหเจ้าชู้จริง
พี่ชายเนิ่นตายไปแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
พี่ชายได้ฝากฝังให้กับคุณพระคนเนี้ยพาเนิ่นไปเป็นคนใช้ภายในบ้าน
คุณพระนะจ๊ะ
คุณพระบดินทร์จ้า
ถ้ายังไงแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณพระเมตตาเนิ่นเนิ่นขอฝากเนื้อฝากตัว
โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้า ไปเถอะ ไปบ้านบ้านอยู่ทางนู้นเองโอ้ยเนิ่นจ๋าน่ารักน่าชังน่าเอ็นดูจังเลย
และแล้วหวังว่า.